สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่อง แค้นร้ายยัยโรคจิต เป็นงานเขียนของอีแย้ม ท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็ม นิยายเรื่อง แค้นร้ายยัยโรคจิต ได้ที่ทันวลัย ดอท คอม หรือจะดาวน์โหลดตามลิงก์ที่ส้มฉุน แปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่อง แค้นร้ายยัยโรคจิต ตอนที่ สามสิบห้า ความอยากเป็นเหตุ เม็ดทรายเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยด้วยอารมณ์ที่คุ้นครุ เธอรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากที่ไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาทำร้ายเธอ แถมยังชิงตัวชายหนุ่มที่เธอหมายปองและหวังจะครอบครองหนีหายไปอีก มันทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก แต่ระหว่างที่เม็ดทรายกำลังเดินหัวเสียอยู่นั้น อยู่ๆก็มีหญิงสาวห้าคนเดินมาดักหน้าเธอเอาไว้ เม็ดทรายรีบปรับสีหน้าของตัวเองให้ใสซื่อทันที เมื่อเห็นท่าทางที่ไม่เป็นมิตรของอีกฝ่าย เอ่อ พี่ๆ มีอะไรกับหนูหรือคะ น้ำเสียงอ่อนหวานและสีหน้าใสซื่อที่แสดงออกมาจากเม็ดทราย มันไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายชื่นชมเลย กลับตรงกันข้าม มันยิ่งทำให้อีกฝ่ายเกลียดชังในตัวของเม็ดทรายมากขึ้นกว่าเดิม เธอใช่ไหมที่ชื่อเม็ดทราย หญิงสาวร่างเพียวบางที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุด เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง พลางกำมือเอาไว้แน่น เธอมองหน้าคนที่แอบเป็นกิ๊กกับแฟนของเธอด้วยสายตาที่เลือดเย็น ยิ่งมาได้ยินน้ำเสียงดัดจริตและสีหน้าที่ไม่รู้สึกรู้สาของอีกฝ่าย มันก็ยิ่งทำให้เธออยากจะบีบคอขาวๆของอีกฝ่ายเสียจริงๆ เออ ใช่ ใช่ค่ะ หนู หนูเม็ดทรายเอง เม็ดทรายตอบด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เมื่อเห็นท่าทีไม่สู้ดีของอีกฝ่าย งั้นก็ไม่ผิดตัว ฝ่ามือบางของอีกฝ่ายรีบประเคนลงบนใบหน้าบางของเม็ดทรายทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้เสียเวลา อยาก อยากมากใช่ไหม ถึงได้มายุ่งกับคนของฉัน อีกฝ่ายด่าทอเม็ดทรายด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด พร้อมกับประเคนฝ่ามือลงบนใบหน้าของเม็ดทรายอย่างแรง เน้นๆ หนักๆ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เหล่าเพื่อนๆและนักศึกษาอีกมากมาย ต่างยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป พลางวิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสนุกปาก ใคร ใครคือคนของเธอ ฉันไม่รู้เรื่อง โอ๊ย โอ๊ย เม็ดทรายไม่รู้ว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นใคร และเธอไปยุ่งกับคนของผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอจำไม่ได้จริงๆ เยอะจนจำไม่ได้เลยเหรอ อีกฝ่ายจิกผมของเม็ดทราย และบังคับให้เงยหน้าขึ้น งั้นฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญ ว่าอย่ามายุ่งกับพี่อาร์ต คนที่แก ลากไปกินตับไง อีกฝ่ายพูดจบก็ประเคนฝ่ามือใส่ใบหน้าของเม็ดทรายอีกฉาดใหญ่ จนตอนนี้ใบหน้าของเม็ดทรายเต็มไปด้วยรอยฝ่ามือและเลือดไหลซิบ โอ๊ย โอ๊ย หนู หนูไปยุ่งกับพี่อาร์ตตอนไหน ร่างของเม็ดทรายที่นั่งอยู่บนพื้นเอ่ยถามอีกฝ่ายที่ยืนค้ำหัวเธออยู่ ความจริงเธอรู้อยู่แล้วว่าอาร์ตมีแฟนอยู่แล้ว แต่เธอไม่เคยเห็นหน้าของอีกฝ่าย และเธอก็ไม่คิดด้วยว่าอีกฝ่ายจะรู้เรื่องของเธอและตามมาทำร้าย ยังจะสตรอเบอรี่อีกเหรอ ดีออก งั้นดูสิ ร่างบางของอีกฝ่ายโยนโทรศัพท์มือถือของตัวเองที่มีคลิปของเม็ดทรายกับแฟนหนุ่มให้ผู้หญิงหน้าหนาได้ดูให้เห็นเต็มตา เธออยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าอีกฝ่ายได้เห็นคลิปความอยากของตัวเองจะมีสีหน้าเป็นเช่นไร โอ๊ย แรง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 เลยค่ะ คลิปและเสียงที่ดังเล็ดลอดออกมาจากโทรศัพท์มือถือ มันทำให้เม็ดทรายหน้าชามากกว่าเก่าเสียอีก เธอมองคนที่อยู่ในคลิปด้วยสายตาที่เบิกกว้าง พร้อมกับมองผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยสายตาที่สั่นไหวเพราะความกลัว หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ เมื่อเห็นคลิปที่อีกฝ่ายโยนมาให้ดู เม็ดทรายก็แทบจะหาเสียงของตัวเองไม่เจอ เธอไม่รู้จะปฏิเสธอีกฝ่ายยังไงดี เพราะจำนนต่อหลักฐาน ทั้งรูปและเสียง มันคือตัวเธอเองอย่างชัดเจน แกจะบอกฉันว่า แกไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นหรือ แกแอบไปกินตับกับคนของฉันถึงคอนโดตั้งหลายครั้งแล้ว จะมาอ้างว่าถูกมันหลอก มันฟังไม่ขึ้นหรอกนะ ดีออก อีกฝ่ายด่ากราด พร้อมกับจิกลงบนผมของเม็ดทรายอย่างรุนแรง เล็บยาวของอีกฝ่าย จิกลงบนหนังหัว ทำให้เม็ดทรายเจ็บจนร้องออกมา โอ๊ย เจ็บ เจ็บ ปล่อย ความเจ็บปวดที่เม็ดทรายได้รับ มันทำให้เธอเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา ฉันก็แค่ตั้งใจทำให้แกเจ็บไง ปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ อีกฝ่ายพูดจบ ก็ประเคนฝ่ามือลงอีกฉาก ก่อนที่จะปล่อยร่างที่แทบจะไร้เรี่ยวแรงของเม็ดทราย ลงพื้นอย่างไม่ใยดี ผู้ชายเชี่ยเชี่ยอย่างไอ้อาร์ต ถ้าแกอยากได้ก็เอาไปเลย วันนี้ฉันไม่ได้มาตบแกเพื่อที่จะแย่งผู้ชายเชี่ยๆอย่างมัน แต่ที่ฉันมาตบแกก็เพื่อให้หายแค้น แค้นที่พวกแกสองคนกินกันลับหลังฉัน พูดจบ หญิงสาวก็เดินออกไป แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกไปจากตรงนั้น เธอก็เผลอสบสายตาเข้ากับแฟนเก่าอย่างอาร์ตที่ยืนมองเธอด้วยสายตาที่หลากหลาย แต่เธอก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่าอีกฝ่ายได้หักหลังเธอ แอบกินกับรุ่นน้อง ลับหลังเธอ มันยากที่จะทำให้เธอยอมรับและให้อภัยได้ เลยทำให้เธอเลือกที่จะตัดสินใจบอกเลิกกับแฟนหนุ่มอย่างเด็ดขาด เมื่อหญิงสาวเดินออกไปพร้อมกับเพื่อนๆของเธอแล้ว นักศึกษามากมายก็ยังคงยืนมุงดูร่างของเม็ดทรายที่นอนอยู่บนพื้น แต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะเข้าไปช่วยเหลือเธอเลยสักคน รวมทั้งเพื่อนๆของเม็ดทรายด้วย ด้วยเพื่อนๆต่างไม่คิดเลยว่าเม็ดทรายจะเป็นคนแบบนี้ พวกเธอเลยตัดสินใจที่จะเลิกคบกับเม็ดทราย เพราะรับไม่ได้ที่อีกฝ่ายไปยุ่งกับแฟนของคนอื่น โอ๊ย เจ็บเป็นบ้าเลย เม็ดทรายบ่นพึมพำหลังจากที่ลุกขึ้นจากพื้นได้ เธอมองไปรอบๆ ก็เห็นผู้คนมากมายที่กำลังมุงดูเธออยู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เธอรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เธออุตส่าห์ทำตัวใสซื่อ ตบตาทุกคนเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แต่เธอไม่คิดเลยว่าความลับของเธอจะถูกเปิดเผยในวันนี้ พี่อาร์ต เมสไตเรียกชื่อของคนที่อยู่ในคลิปร่วมกับเธอ แต่ถูกอีกฝ่ายเดินหนีทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ท่ามกลางสายตารังเกียจที่ทุกคนต่างมองมาอย่างเธอ มองอะไรกัน พวกบ้า เมสไตเอ่ยดากาศ ก่อนที่จะวิ่งหนีมายังลานจอดรถทางด้านหลังของมหาวิทยาลัยที่มีรถของตัวเองจอดอยู่ อย่าให้ถึงทีของฉันบ้างแล้วกัน ฉันจะเอาให้น่วมเลยทีเดียว เมสไซเอ่ยพลางจับใบหน้าของตัวเองที่บวมช้ำ ให้ตายเถอะ นี่มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ย เมื่อเธอเดินมาถึงรถของตัวเองที่จอดอยู่ เมสไซก็ต้องสะบัดออกมาอย่างหัวเสีย เมื่อเจอว่ารถของตัวเองยางแบนทั้งสี่ล้อ นี่ใคร ใครมันแกล้งฉันวะเนี่ย หรือจะเป็นพวกนั้น พวกนั้นที่เมสไซหมายถึงก็คือ พวกรุ่นพี่ที่ทำร้ายเธอเมื่อสักครู่ โอ๊ย ฉันอยากจะบ้า เมสไซขยี้ผมของตัวเองอย่างหัวเสีย ก่อนที่เธอจะโทรเรียกช่างให้มาลากรถของเธอเข้าอู่ ส่วนเธอก็คงต้องเดินไปเรียกแท็กซี่ เพื่อที่จะกลับคอนโด สภาพแบบนี้จะให้เธอไปนั่งเรียน เธอคงจะไม่อยู่หรอก อายคนอื่นตายชัก ยิ่งเห็นสายตาที่พวกนั้นมองมายังเธอ เท่านี้ก็รู้แล้วว่าทุกคนคงเกลียดเธอไปแล้ว แต่ในระหว่างที่เมสไตกำลังจะหมุนตัว เดินกลับไปยังมหาลัย เพื่อเรียกแท็กซี่ก็มีรถตู้สีดำติดฟิล์มดำทึบ เล่นมาจอดเทียบตัดหน้าเธอ ก่อนที่จะมีชายหนุ่มสองคนเดินลงมา เมสไตที่ได้เห็นท่าทีไม่ดีก็เตรียมตัวจะวิ่งหนี แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อชายชุดดำคว้าตัวของเธอเอาไว้ได้ ในขณะที่เมสไตจะร้องให้คนช่วย ชายชุดดำอีกคนก็ต่อยเข้าที่ท้องของเธออย่างรุนแรง จนทำให้เมสไตเจ็บจนตัวงอ ชายชุดดำเมื่อเห็นว่าเมสไตหมดฤทธิ์ก็แบกร่างของเธอขึ้นรถตู้ ก่อนที่จะขับออกไปอย่างรวดเร็ว ได้ตัวเธอแล้วครับ นายหญิง จบตอนที่ สามสิบห้า ความอยากเป็นเหตุในนิยายเสียงเรื่อง แค้นร้าย ยัยโรคจิต อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ